สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ ไม่ได้เปิดกล่อง นะ ไม่ได้เปิดคัตเตอร์ แกะถุงแล้วกัน จริงๆมันมานานแล้วแหละ เพียงแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยจะว่างนะ ยุ่งยุ่งนิดนึง อันนี้เป็นโลโก้ใหม่ของร้าน Run To นะฮะ กล่องสีน้ำตาล N Normal N Normal No Trace Your Part นะครับ โทเมีย โทเมีย สองจุดศูนย์ ทอเมีย สองจุดศูนย์ นะ ก็มีแบบ ราคาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ รองเท้า ช่วงนี้รองเท้าปรับราคาขึ้น กันเกือบหมดทุกยี่ห้อนะ แม้แต่นิมบัสอ่ะไม่ใช่ขออภัยคายาโน่สามสิบเอ็ด ที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ย ก็เพิ่งจะ ขึ้นราคานะครับ ขึ้นไปราวๆ ขึ้นไป ห้าเหรียญนะห้าเหรียญมาเป็นเมืองไทยก็น่าจะขึ้นประมาณ สามสี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ โดยประมาณ นะ มาดูกัน นะโทเมีย ทอเมีย นะอีกรุ่นหนึ่งคือเจอรัก เจอรักกับ ทอเมีย เจอรักจะเป็นรองเท้าแบบบางนะครับ ซิ่งเบาเร็วนะฮะส่วนโทเมียก็จะเป็นทอเมียก็จะเป็น รองเท้าออกแนวเขาเรียกว่าอะไร ออกแนว support นะรุ่นแรกผมไปลองมาปรากฏว่ามันค่อนข้างแน่นนะนิดนึง แต่รุ่นแรกตอนนี้ราคาดีนะ สวยงามหน้าตาไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เขาปรับ upper ใหม่เฉยปรับขนาด upper ให้กว้างขึ้นนิดนึงใส่สบายขึ้นนะ แล้วก็ปรับ midsole ให้นุ่มขึ้นนะครับ ทอเมีย สองจุดศูนย์ เอ่อ จากที่บีบดูเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น อี วี เอ หรือว่าอะไรมันดู มันคือผิวมันแบบนี้มันไม่ค่อยใช่ อี วี เอ เท่าไหร่โดยส่วนมากนะอ่ะมาดูรองเท้ากันดีกว่า ลองทุกสีนะครับ สุดท้ายมาจบที่สีนี้แบบงงๆ ถ้าติดตามกันมานานจะทราบว่าผมไม่ชอบรองเท้าสี all black นะ เพราะว่าใส่ รู้สึกว่าใส่ไม่ขึ้นใส่เพราะว่าผมผิวเข้มนะ แล้วก็ใส่แล้วมันจะดูเหมือนรองเท้ารอดอรองเท้า ทหารอะไรประมาณนั้น แต่อันนี้พอลองแล้วนะครับ สีที่สวยที่สุดคือสีเบจนะ หยิบขึ้นมาสีเบจแล้วข้างล่างสีชมพูสวย แต่ว่า ใส่ขึ้นเท้าแล้วมันแปลกๆนะเวลามองลงไปกลับกลายเป็นว่าเจ้าเนี่ยหล่อสุดนะ all black เนี่ย หรือ triple black แล้วกัน สวยที่สุดนะครับ นะเอาข้างนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ นะ ปึ๊บ N-Normal ลายไม่ได้หนีเดิมนะ เป็นลายแบบดูเคลื่อนไหวนะครับ สวยงาม แม้ว่ามันจะเป็น all black นะ แต่เป็นรองเท้าที่แปลกอย่างหนึ่งคือ midsole เขาเนี่ยมันเป็นถ้าเห็นนะ มันจะเป็นสีดำมันๆนะหนึ่งคือมันน่าจะทำความสะอาดง่ายนะครับสำหรับรองเท้า trail สองคือมันทำให้ ลายของเขาดูมีมิตินะทั้งๆที่เนี่ยอย่างรองเท้าดำเนี่ยปกติมันจะเป็นอะไรก้อนๆเฉยๆนะ เชือก อ่าเป็นเชือกสมัยนิยมซะด้วยนะ เชือกมีขอบแบบนี้นะบาง เบา มาชั่งน้ำหนักกันดีกว่านะครับ Tomir จะไม่เหมือน กับ รุ่น Gerac นะ Gerac เนี่ยด้านในจะไม่มี insole นะ อันนี้ Tomir เนี่ยมี insole ถ้าถามกันจริงๆ หน้าตาเหมือน OrthoLite นะ เดี๋ยวดึงปุ๊บ มาดูซิ ใช่ไหม ใช่จริงๆนะครับ เป็น insole OrthoLite ปั๊มมาเลย รองเท้าตัวเปล่า เท่าที่ดูไม่น่าใส่ แบบไม่มี insole ได้นะฮะ ไม่มี insole สามร้อยกรัม นะครับ ใส่ insole แล้วหนักเท่าไหร่ น่าจะ สามร้อยสามสิบนะ ไม่มากมาย คู่นี้เป็นไซส์ สิบเอ็ด ยู เค หรือ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส นะ แล้วก็ เป็น สี่สิบหก อี ยู แต่ ซี เอ็ม เป็น ยี่สิบเก้า นะครับ ผมลองไซส์ ยี่สิบแปดจุดห้า นะ แล้วก็เป็น สิบเอ็ด ยู เอส หรือ สิบจุดห้า ยู เค เนี่ย ใส่ได้นะ แต่ว่าด้านข้างจะรู้สึกอึดอัดนิดๆนะ แล้วก็ หน้าเหลือไม่ต่างกันมาก คู่นี้หน้า อันเนี้ย สิบเอ็ดจุดห้า หน้าเหลือประมาณแค่นี้นะครับ ส่วน สิบเอ็ด ก็หน้าเหลือแบบไม่ก็เต็มโป้งอะไรประมาณนั้น นะ ก็เลยเลือก สิบเอ็ดจุดห้า มาเพราะว่าด้านข้างมันรู้สึกสบายกว่าความกระชับเนี่ยต่างกันชัดเจนเลยนะ คือ สิบจุดห้า ยู เค รู้สึกว่ามันอึดอัดไปนิดนึง มันจะอึดอัดบริเวณนี้นะ เท้าผมไม่ได้กว้างมากนะ ก็แต่ก็ไม่แคบ เรารู้สึกว่ามันแบบกระชับกระชับไปก็ใส่ สิบเอ็ด ยู เค สบายกว่า ทางร้านบอกว่า เออจริงๆแล้ว N-Normal เนี่ยแนะนำให้ใส่ ดูเบอร์ ยู เอส มาเนี่ยแหละใส่ แต่ไปดูที่หน่วย ยู เค เช่นใส่ สิบเอ็ด ยู เอส ก็เลือก สิบเอ็ด ยู เค ซะ มันจะกำลังสบายสบายนะ ถ้าเลือกตาม ยู เอส เดิมมันจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ซี เอ็ม ก็ไม่เท่ากับว่าดู ซี เอ็ม ได้นะครับ ดู ซี เอ็ม ที่ เท่ากับรองเท้าอื่น ลองที่ร้านแล้วนะ คู่นี้ถึงได้หยิบมาจับมามันนุ่มจริงนะครับ มีความนุ่มนวลนะ ก็ส่วนหนึ่งอ่ะพูดกันตรงๆนะ insole OrthoLite เนี่ยใส่รองเท้าอะไรก็นุ่ม แต่อันเนี้ยลองกระทืบแล้วมันนุ่มจริงๆด้วยนะ มันไม่ได้กระด้าง ยุบได้ พอสมควร ฮึบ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 นะครับ flex กำลังพอดี พื้นเป็น Vibram Vibram Mega Grip Light Base นะครับ ก็คือ เบา กว่าปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะดอกเป็นประมาณนี้นะดอกจะต่างกับเจ้า Gerac หน่อยหนึ่ง นะ เขาเรียกว่าอะไร traction lug นะก็ ดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นดอก มาตรฐานทั่วไปนะฮะใช้ได้หลาย หลากหลาย all terrain ละกันนะไม่ได้เป็นลูกศรอะไร ล็อกข้อเท้าด้วย นี่ พอดีรองเท้าเป็นสีดำก็จะดูยากนิดนึง นะเป็นนวมรอบๆแต่เท่าที่สังเกตคือบางลงกว่า Gerac นิดนึง Gerac เนี่ย นวมรอบข้อเท้าจะหนามากนะเหมือนกับว่าเอามาชดเชยความบางของรองเท้าอันนี้ลิ้นเป็นลิ้นบางนะครับ เป็นคล้ายๆกับหนังกลับแต่ว่าด้านใน บุ นุ่มนะเป็นชั้นนิดนึง แล้วก็เป็นลิ้นแบบ gusset นะต้องขออภัยจริงๆนะไม่ทราบจะทำยังไงให้เห็นเดี๋ยวคราวหน้าสงสัยต้องหาไฟมาส่องนะครับก็คือ เป็นลิ้นแบบ gusset มี ตัวมีแถบผ้ายึดลงไปแล้วก็เย็บกับพื้นนะ ดูโครง ส้น แข็งพอสมควรแต่ไม่ได้แข็งมากนะแต่ว่า midsole เนี่ยทำสูงขึ้นมาเพื่อเน้น การ เขาเรียกว่าอะไรเน้นความมั่นคงนะไม่ให้ไม่ให้เท้าเนี่ยไหลลงออกจากรองเท้านะ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับด้านหน้าก็จะสูงขึ้นนิดๆนะนิดเดียวนะ เท่าที่ลองเนี่ยคู่นี้ใส่สบายกว่า Gerac พอสมควรนะครับตรงกลางเท้าคอดน้อยกว่า ชัดเจนเขาบอกว่าแล้วก็คอดน้อยกว่ารุ่นหนึ่งด้วยนะก็คือเขาปรับมาให้สวมสบายขึ้น นะลองวิ่ง เดี๋ยวจะไปลองกันนะแต่ลองวิ่งในร้านเนี่ยถือว่า happy มากนะครับเกาะไม่ต้องถามอยู่แล้วกับ พื้น Vibram นะแต่ว่าการกระแทกการรับแรงกระแทกดีไม่ยวบนะครับแล้วก็มีความมั่นคงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะเดี๋ยวไปลองเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับกับ N-Normal รุ่นอะไรนะ ลืมอีกแล้ว โฮเมียหรือทอเมียนั่นเองนะฮะ Tomir สองจุดศูนย์ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะฮะ กดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจกัน กด Follow ด้วยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube Instagram แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยยิ่งดีนะครับ สวัสดีครับ